สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Kumijung Channel อยู่กับเพื่อนที่รักที่สุดก็คือมิกา Channel วู้ฮู้ ซึ่งตอนนี้น่ากลัวโคตรๆก็คือ มีตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ อ่านี่แกเป็นอะไรเนี่ยฮะ ไม่ และอยู่กับพวกเรา แก๊งกระโดดห่วงยางหยิบออกมาได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่กด
แก๊งหุ่นยางแก๊งห่วงยาง
พอลองพูดหมายได้เป็นอะไรไม่เป็นอะไรลองพูดหมายดิ
ไม่ หึ
พูดว่าไม่เป็นอะไร
มันไม่ต้องไม่ต้องบอกแล้วว่าไม่เป็นอะไรแต่ตอนเนี้ยเขาได้ยินกันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว เอออย่าตอบแชทกันดีกว่าปะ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  ไม่ถือห่วงยางถูถืออันนี้เราไปจู้กัน
โอ๊ย
จูบนต้นไม้ตามมา เพื่อไปดู lucky block ของเรา
คล้ายๆเรือ ขบวนไม่ให้คนเตะ
พอดีวันนี้เป็นวันรวมยากนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าที่ไม่ได้ลงคลิปมาสองสามวันสี่หรือสี่วันก็คือแบบว่า ยุ่งมาก ไม่มีเวลา เอาแล้วไม้ไปไหนน่ะ ไม้มาคุม lucky block ก่อนนะ
พี่ตายก่อน
รู้แล้วรู้แล้วว่าจะได้อะไร เราจะมาจู้กันตรงนี้ขอก่อนอื่นนะขอตัวไปเอ่อเปิด lucky block ก่อนนะไม้แล้วไปไปไหนน่ะ
ไปบ้าน
โอเคสวัสดีลาก่อย โอเคโอเคอย่าตกใจกันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เรามีเมาส์แล้วนะเมาส์ที่ทุกคนมองเห็นได้ โอเคโอเคเรามาสุ่ม lucky block กันดีกว่านะ แล้วได้มาทำไมเนี่ยลูกโลกถามจริง แมว คือเอ่มแล้วเราได้มาทำไมเนี่ยฮะ ถามจริง ฉันได้มาทำไมเนี่ยไร้สาระไปพอพอละไปดีกว่า ดื้อดิดื้อดิดื้อมาอยู่ไหน อย่าบอกนะว่า อยู่ตรงนี้ ใช่ใช่ไหม ถ้าใช่ให้ตอบ yes แต่ถ้า no แต่ถ้าไม่ใช่ โอเค โอเค พี่อยู่นี่ ตามมาดิ
ฆ่าหนู
ยกไปนั่นแหละให้ไหน
ขึ้นมา คนนี้เหรอที่จะฆ่า No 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 she does no she does oh no oh no no dude easy dude easy dude ไม่ มันมาแล้ว ไม่ลงมา ลงมา ไม่ลงมา กะว่าวันนี้จะมาตีสนิทกับคนใน Lucky Block นะ โอเค โอเค แกล้งคนสักหน่อยก็คงจะดีนะ ลาก่อย พี่จะทักทายกับคนนี่คนที่จะมาฆ่าเราหน่อย ไม่ไม่ลงมาดิ อ้าวเหรอ <laughs> แล้วพี่ลงอะไรมาตรงนี้ พี่ต้องยอมเสียสละชีวิตใช่ไหม น่ากลัวทุกคน อ่าอะไร ไม่มีนี่ พี่ไม่มีนี่
สีม่วงหนูเหลือยี่สิบ
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ สิบเก้านาที เดี๋ยวพี่กำลังไปหานะ ขอตัดภาพไปที่เออ เออ ตอนแรกว่าจะมาปั่นคนใน Lucky Block แกล้งทำว่าเป็นตีสนิทแต่ว่า มันทำไม่ทันแล้วอ่ะ เพราะว่าเราได้ทำลายเป็น ได้เราได้ทำลายคนทั้ง map ไปแล้ว ได้การคุยกับไม้แค่คนเดียว เราจะสร้างพันธมิตรใหม่นะ เราจะสร้างพันธมิตรใหม่นะ ฉันจะสร้างพันธมิตรใหม่ ไม่ได้อ้ำกูรักเพราะกูจุกเก่งที่สุด ฉันคือคัชชาตัวปลอมอ้า ไม่ Lucky Block กูจะเอาได้อยู่แล้ว อุ้ยไม่เมื่อกี้ไม่จะเอา Lucky Block ได้แล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ย ไม่ได้ใช่ไหมไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือเลือด พี่เหลือเลือดนิดเดียวพี่เหลือเลือดนิดเดียว ช่วยด้วยพี่เหลือเลือดนิดเดียว ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีอันหนึ่งที่ว่ามันเปิด lucky block แล้ว มันมีลัค lucky block ที่จะเปิดอยู่ Yes ได้ของกลางแล้ว
อะไรวะลอย
เฮ้ยได้กล่องม่วงแล้ว ตกใจจังเลยแบตเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย สุ่มไปไม่ได้อะไรเลย
อะไร
คืออะไร
คืออะไร
Roblox
เออขนมปัง เขาบอกอะไร
ไม่ต้องถามมากพี่
เอาดูดิ นี่ขนมปัง
รำคาญ
ทำกะทิ
คืออะไรสุ่มแล้วไม่ได้ให้อะไรเลย
เฮ้ยพี่พลอยร้อยขึ้นฝ่าวะ พี่พลอยร้อยขึ้นฝ่า
โอเคขอลิขสิทธิ์นิดนึงนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้จบแล้วไม่มีอะไรดีๆเลยก็ มันจะมี อี พี สองต่อออกมานะ เข้าใจ
ที่ไม่มีหนูพี่ด้วย
ใช่ที่มันไม่มีไมค์
เอ็น วาย บี โด ฮิโดเก
เฮ้ยทำไม
อันนี้เหลือ
เฮ้ยทำไมพี่ออกจากบ้านไม่ได้อะ
พี่พลอยข้างอยู่บนฟ้าเนี่ย
พี่ไปพี่ตายก่อนนะไมค์ คลิปนี้คงไม่มีประโยชน์เฮ่อะไรเลย น่าจะรู้ดีนะคำว่าเฮ่ของเราคืออะไร ไปแปลกันเอาเองนะ แล้วอย่าหาว่าฉันเป็นพี่แป้งซีบิ้งอีกล่ะ ฉันจะฆ่าแกตายด้วย นายจำผิดคนแล้วล่ะ แล้วไมค์อยู่ไหนเนี่ย ให้
แรกก็ไปตั้งหลัก
ให้ จะเลิกเล่นก็เลิกเล่นได้เลย
ฉันจะบอกว่าฉันตาย มีบอลเก็บ
คลิปนี้คงไม่ได้ปั่นคนใน lucky block หรอกนะ เรามาจบคลิปแบบสันติภาพเสรีภาพดีกว่านะใหม่ โอเค นายตายนะ ฉันอยากเป็นพันธมิตรกับนายนะ ฉันไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับนาย อ้า มันเทพแล้ว มันเทพแล้ว โอ้ไม่ ฉันอยากจะเป็น friend กับทุกคน ฉันอยากจะเป็น friend กับทุกคน ฉันไม่อยากเป็นแฟน ฉันไม่อยากเป็น ฉันไม่อยากไป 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 อืม
พอเลยนะอย่าเอามากินนะเลอะเลอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นีลายา
กูผิดอะไร